ทุกคนค่ะปีนี้มีลองกองนอกฤดูนะคะ มีทั้งเงาะลองกอง ทุเรียนมังคุด นี่คือจุดสังเกตของลองกองนราธิวาสนะคะ ทุกคนดูนะคะ เปลือกเขาจะหนาเก็บไว้ได้หลายวัน จุกเขาจะแหลมนะคะ เนื้อแบบนี้สีแบบนี้รับประกันความอร่อยนะคะ หวานหอม มีกลิ่นเฉพาะตัวด้วย หอมอร่อย ช่วงนี้ถ้าใครแวะเวียนมาเที่ยวนราธิวาสหลังปีใหม่นี้จะได้กินลองกอง ได้กินทุเรียนบ้าน ได้กิน ทุเรียนหมอนทอง ก้านยาวชะนี มีครบทุกอย่าง มังคุดก็มีค่ะทุกคน นี่วันนี้เราซื้อลองกองมา เราจะให้ทุกคนดูลักษณะพิเศษของลองกองนราธิวาส อันนี้ไม่ใช่ของซีโปนะทุกคน ถ้าของดังของอะไร คือเขาเรียกว่าลองกองตันหยงมัสซีโป อันนี้คือลองกองในเมืองนราธิวาสทั่วไปเนี่ยค่ะ เปลือกเขาจะหนาหน่อยนะคะ ไม่เหมือนลองกองที่อื่น อุ้ยไม่เหมือนลองกองที่อื่นเนาะว่าเปลือกเขาจะบางๆ เนี่ยความเด่นของลองกองที่นราธิวาสคือจุกเขาจะมีจุกแหลมๆเห็นไหมคะ เปลือกจะหนา จะเก็บไว้ได้หลายวันเนี่ยค่ะเขาลูกเขาจะไม่กลมบล็อกเหมือนกับที่เป็นแบบปั้นเหมือนกลมๆนะ อันนี้เขาจะมีจุกเฉพาะตัวกลิ่นเขาก็จะหอมหวานอร่อย ถ้าเนื้อนี้แล้ว ถ้าเนื้อลองกองเป็นเนื้อนี้คือสุกงอม อร่อยมากๆ จะไม่มีรสเปรี้ยวนะทุกคนถ้าว่าเนื้อสีนี้ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาให้ทุกคนดูลักษณะของลองกองว่าเป็นยังไง นี่ได้ให้ดูเนี่ยค่ะ เขาจะมีจุกแหลมเป็นเฉพาะตัวของเขา ยิ่งถ้าว่าเราให้ดู เห็นไหมคะ นี่เขาจะมีจุกแหลมๆแบบนี้เลยนี่คือความโดดเด่นของลองกองตันหยงมัดลองกองนราธิวาสไม่ใช่ตันหยงมัดที่เดียว <laughs> ทางจังหวัดนราธิวาสก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาลองมาชิมกันดูว่าหวานไม่หวาน ตอนนี้เราไม่ได้กลับกล้องเนาะโอเคหวานมากเลยค่ะทุกคนจ้ะ